มะขามและผู้ชายเล่นของเขา หล่อสูสี ไม่มีอะไรเล่น อยากแกล้งแม่อ่ะมันมีความสุข มันมีความสุขเล็กๆน้อยๆ มันไม่มีอะไรเล่นเนาะ มันจะสรรหาอะไรแล้ว ของเล่นสำหรับสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่เล่น แต่ที่ห้ามเล่นคือชอบ ชีวิตมันเป็นอย่างนี้เนาะลูกเนาะ ไม้แทะชอบแทะไม้ อืม อันนี้มันก็คล้ายๆด้ามไม้กวาดเหรอแม่ คล้ายๆกัน ชอบ ไม้กวาดแม่ที่แม่เอามากวาดบ้านก็เอาไปครอบครองไว้ก่อน เอาไว้เล่นเล่นทีหลัง คืนมา คืนมา ให้ อืม เอาให้ให้เละ อ๋อ ไม้อันนี้เหรอที่ยายเอาไว้ เอาไว้ขังหนูอ่ะ โอ้ เอามาให้ขาดเลย ทุกวันนี้ไม่มีอะไรต้านทานประตูได้แล้ว ยายจะเอาอะไรมาขวางพี่ ไม่มีทางแล้ว มะขาม มะขาม มะขามขอนะ ไม่ขอ ไม่ขอ ไม่ขอแล้วแม่จะพาไปเที่ยว มา ไม่ขอ มา เร็วมันตายแล้วลูกมันตายแล้ว ไม้มันตายแล้ว มันตายแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของขาม บ้าน บ้านไม่เลอะไม่ใช่ขาม ซูมอิน ดุมากพันนี้ <laughs> แน่ ดุไหม มีความสุขเหรอ หืม ถอนหายใจทำไม แกล้งแม่แล้วยังไง มันมีความสุขไหม หันมา หันหน้ามาหา หันหน้ามาหาเดี๋ยวนี้ ขอโทษ พี่ขอโทษแม่พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ จูมันนอนทำไมอะไม่มีเพื่อนเล่น จูไม่มีเพื่อนเล่นเลย จุ่มให้มีเพื่อน จุ่มนอน กลิ่นใครอะ กลิ่นใครอะ สาบสาง เหมือนหมา เหมือนหมาสาว ขนเหี้ยนเหี้ยน ตัวสีน้ำตาล <laughs> น้องดิ๊กใช่ไหมแม่ น้องดิ๊กใช่ไหม น้องดิ๊กอ้วนๆใช่ไหม ที่ปากเปาะชอบเห่าลูกค้าใช่ไหม พี่จัดการให้ <laughs> ตาว่าไง ตาอัลมอนด์ ตาอัลมอนด์โอ้ย เขาเรียกว่าอยู่เป็น ต้องน้องตูมนี่ <laughs> ต้องตูมนี่อยู่เป็น อยู่กับเมฆ ตูมอยู่กับเมฆหน่อยนะ ตูมอยู่กับเมฆหน่อยนะ แม่ดูแม่ดูวิธีอ้อนพี่เมฆ ดูทำทำ ทำตัวเป็นตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยของพี่เมฆ ตัวเล็กตัวน้อยพี่เมฆตลอดเวลา
ตัวเล็กตัวน้อย
อืม แต่ตัวไม่น้อย ตัวใหญ่กว่าพี่เมฆละ เมฆกอด เอาเป๊กกอดตุ้มหน่อย เนี่ย บุคคลที่อยู่ไม่เป็นเนี่ย <laughs> พี่ขาม นู่น เห็นไหมนู่น นู่น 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 ไปดู เมฆตามมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อืม ตุ๊บ ตุ๊บเมฆก่อน แม่ดูนะ แม่ดูนะ จะอ้อนพี่เมฆให้ดู โดยการเอาเท้าเขี่ยพี่เมฆหนึ่งกลุ่ม ชีวิตของหมาวัยรุ่น ต้อง เราต้องอยู่กับวัยรุ่น วัยรุ่น รุ่นเมฆ เนี่ย พี่โอเคไหม อยู่กับพี่เมฆบรุม วัยรุ่นตัวเมฆ เล่นกับพี่เมฆว้า เอาอีกแล้ว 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 เนี่ยนะ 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 ชอบ ชอบจริงเล่นของแม่เนี่ย <laughs> เอ้ย หมอนเน่าเนี่ย หลายทีแล้วนะ ชอบจังเลย ไม่เข้าใจเลย นั่น เอาอะไรอีกถุง กระเป๋าแม่มีอะไร <laughs> กระเป๋าแม่มันมีอะไรในนั้น อย่า ออกมานะอย่าแม่โอ้ยพี่ขาม เลิก อย่าแม่ลูกอย่าโอ้ย ไปเถอะไปออกไปไหนก็ไปไป ไม่ให้อยู่ในบ้านแล้วไป แก๊งนี้ เฮ้ย เออ ถาม ถามต้องทำตัวเหมือนจูมนี่อยู่เป็นนั่ง พัก ค่อยกวนแม่ใหม่ แม่ครับขามาแย่ว อ้อนแม่ดีกว่า จะทำอะไรอ้อนแม่ดีกว่าแม่ครับ